สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม 2568 ครับวันนี้มี 8 คู่มาฝากกันจากรายการยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกทั้งหมด 8 คู่ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกประจำวันนี้กันได้เลยครับคู่แรกวันนี้ครับเริ่มต้นกันที่ FC Shakhtar Donetsk ครับเจอกับ เอเวสเทมเบเร่ในเวลาตีหนึ่งกับรายการยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกครับโดยที่คู่นี้ก็จะมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกเพื่อลุ้นรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจำนวนทั้งหมด 20 ตัวครับกับการทายสกอร์ว่า FC Shakhtar Donetsk เจอกับ เอเวสเทมเปเร่วันนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่วิธีการร่วมสนุกก็ไม่ยากเลยครับเพียงแค่พิมพ์คำตอบลงไปในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมแคปรูปคำตอบส่งไปในกลุ่มอีกทีเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนที่บอลคู่นี้จะเริ่มเตะครับหรือว่าก่อนเวลาตีหนึ่งโดยที่ทางเข้ากลุ่มเพื่อส่งการบ้านข้อนี้คือ Line @jk1688 ครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ที่ผมแนบไว้ข้างล่างก็ได้เช่นเดียวกันครับส่วนในทางของคู่นี้เดี๋ยวก่อน2 ทุ่มผมส่งข้อมูลให้ในกลุ่มครับเพราะฉะนั้นเข้าไปรอกันในกลุ่มกันก่อนได้เลยแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับคู่ที่2ครับซาบา FK พบกับ NK Publicum Celje ในเวลา5 ทุ่มคู่นี้ถ้าให้เลือกแล้วขอมองไปทางฝั่งของเจ้าบ้านครับผมว่าคู่นี้ค่อนข้างสูสีกันครับแต่เชื่อว่าเจ้าบ้านนั้นจะอาศัยความได้เปรียบกับการเล่นในบ้านวันนี้เฉือนเอาชนะไปได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปซาบา FK ต่อเสมอคู่ที่3ครับ AEK ลานาคาเจอกับปาริซานเบลเกรดในเวลา5 ทุ่มครึ่งปาริซานเบลเกรดฟอร์มแผ่วไปเยอะเลยนะฮะ3นัดหลังสุดนั้นหลุดแพ้ต่อเนื่องมาทั้ง3นัดฟอร์มเกมเยือนก็ดูไม่ค่อยดีเลยครับ5นัดที่ผ่านมานั้นแพ้ไปถึง4แล้วก็ชนะไปเพียงแค่เกมเดียวสวนทางกับเจ้าบ้านอย่าง AEK ลานาคาครับที่ถึงแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกของพวกเขาในรายการนี้แต่วันนี้ได้เปรียบกว่ากับการเล่นในบ้านแล้วก็ฟอร์มการเฝ้ารังของพวกเขาก็ถือว่าเหนียวแน่นน่าวางใจอยู่ครับเชื่อว่าบนความได้เปรียบของ AEK ลานาคาที่เล่นในบ้านวันนี้จะสามารถทำให้พวกเขาเฉือนชนะไปได้ในที่สุดครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไป AEK ลานาคาที่ 0.75 ครับคู่ที่4ครับปาร์คซิเซเจอกับ CFR คลูในเวลาเที่ยงคืน CFR คลูถ้าไม่นับเกมอุ่นเครื่องถ้าดูเฉพาะในเกมลีกที่ผ่านมาพวกเขาชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับและนัดล่าสุดไปเยือนสเตโอเบคเรสก็เพิ่งแพ้มา1-2วันนี้ต้องมาเยือนปาร์คซิเซถึงถิ่นครับปาร์คซิเซเองก็ไม่ธรรมดาครับอันดับ3ตัวแทนจากฮังการีผมว่าคู่นี้น่าจะสู้กันสนุกและก็สูสีครับโอกาสที่ปาร์คซิเซจะไม่แพ้คาบ้านผมมองว่าเป็นไปได้มากกว่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองปาร์คซิเซที่ 0.5 คู่ที่5ครับเชอริฟติรัสโพเจอกับพริสติน่าในเวลาเที่ยงคืนเจ้าบ้านเชอริฟติรัสโพนั้นผ่านเข้ารอบคัดเลือกยูโรป้ารอบแรกโดยอัตโนมัติครับจากการเป็นรองชนะเลิศในรายการซูเปอร์ลีกาครับแล้วก็ชนะมอลโดวาคัพผลงานการเฝ้ารังของพวกเขาไม่แพ้ใครมาต่อเนื่อง 17 นัดที่ผ่านมาแล้วก็ชนะในรายการซูเปอร์ลีกาทั้ง 3 นัดในฤดูกาลนี้แบบไม่แพ้ใครด้วยครับกำลังเข้าฟอร์มสุดๆครับผมมองว่าจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านมากกว่าที่จะชนะไปได้ในเกมวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเชอริฟติรัสโพที่ 1.25 ครับคู่ที่6ครับเลฟสกี้โซเฟียเจอกับฮาเปอร์เอลเบเซวาในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเจ้าบ้านนั้นมีฟอร์มการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งเอาเรื่องครับชนะต่อเนื่องมา4นัดครับยิงรวมไปทั้งหมด12ประตู บนความได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านวันนี้ พวกเขาน่าจะเฉือนเอาชนะฮาโปเอลเบเซวาไปได้ไม่น่ายากครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปเลฟสกี้โซเฟียต่อเสมอครับ คู่ที่ 7 ครับสปาร์ตักเตอร์นาวาเจอกับฮักเคนในเวลา 01:15 นาทีเจอกันนัดแรกในรอบคัดเลือกแบบนี้ทั้ง 2 ทีมก็ต้องการที่จะชิงความได้เปรียบกันนะฮะแต่ถ้าวัดกันที่ฟอร์มแล้วสปาร์ตักเตอร์นาวาดูไม่ค่อยน่าเชียร์เลยครับส่วนทางกับฮักเคนที่ภาพรวมนั้นยังดูดีกว่าค่อนข้างเยอะครับผมเชื่อว่าฮักเคนนั้นไม่กลับบ้านไปมือเปล่าแน่นอนสำหรับเกมในวันนี้ครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรอง BK ฮักเคนที่ 0.25 ครับคู่ที่ 8 ครับลีเกวอซอเจอกับอักเตโบในเวลา 2:00 ลีเกวอซอดูดีกว่าเยอะครับคุณภาพนักเตะก็ดีกว่าแต่วันนี้เล่นในบ้านด้วยครับฟอร์มการเล่นในบ้านแข็งแกร่งสุดๆอีกต่างหากเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถชนะอักเตโบแบบขาดลอยไปได้ไม่น่ายากครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปลีเกวอซอที่ 1.75 และนี่คือทั้งหมด 8 คู่ประจำวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม 2568 ครับ จบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อในช่วงบอลสดตั้งแต่ช่วงบ่ายไปต้นไปครับผมจะเริ่มทยอยส่งแนวทางบอลสดประจำวันนี้ให้ในกลุ่มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเข้าไปรอรับแนวทางบอลสดของวันนี้กันได้เลยครับในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงทางเข้ากลุ่มคือ LINE @jk1688 หรือว่าจะคลิกลิงก์ที่ผมได้ไว้ข้างล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ